เมื่อจู่ๆน้องชายสุดที่รักต้องมาตายอย่างปริศนา แจ็คคาร์เตอร์นักทวงหนี้มือหนึ่งจึงผันตัวเป็นนักสืบตามสืบจนเจอคนที่ฆ่าน้องชาย และการเริ่มต้นทวงแค้นก็ได้เริ่มขึ้น สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Get Carter เดือดมหาประลัย และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เปิดเรื่องมาก็มีชายที่ชื่อว่าเดวิดกำลังถูกวิ่งไล่ตาม ซึ่งคนที่วิ่งไล่ตามชายคนนั้นก็มีชื่อว่าแจ็คคาร์เตอร์ ซึ่งเขาก็ทำอาชีพเป็นนักทวงหนี้ในสังกัดของเฟลเชอร์ ซึ่งแจ็คก็ทำงานดีจนขึ้นเป็นนักทวงหนี้อันดับหนึ่งในเวกัสที่ใครๆก็อยากเรียกใช้งาน พอวิ่งไปได้สักพักแจ็คก็จับตัวเดวิดได้ และก็ได้พาเดวิดมาซ้อม เพื่อให้เดวิดคืนเงินที่ยืมลูกของเขาไป แต่เดวิดที่โดนต่อยหนักขนาดนี้ก็เพราะว่าแจ็คเนี่ยกำลังโมโหและเศร้าที่น้องชายตายจากอุบัติเหตุ เขาเลยมาระบายลงที่เดวิด ซึ่งเพื่อนของแจ็คก็ทำทีที่จะห้าม แต่พอเดวิดปากดีใส่ทั้งคู่ก็พร้อมใจกันกระหน่ำต่อยเดวิดซะงั้น พอต่อยจนหนำใจเดวิดเนี่ยก็บอกว่าจะคืนเงินให้ แล้วแจ็คเนี่ยก็ได้ปล่อยเดวิดไป จากนั้นแจ็คก็ได้บินไปร่วมงานศพของน้องชาย เมื่อไปถึงแจ็คก็ได้ร่วมยืนไว้อาลัยกับครอบครัวของริชชี่น้องชายของเขา ซึ่งน้องชายของแจ็คนั้นก็มีลูกสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดอลีน แต่ทว่าดอลีนดูเธอเหมือนจะไม่ชอบแจ็คสักเท่าไหร่ พอแจ็คเข้าไปคุยให้กำลังใจเธอ เธอก็ไล่แจ็คออกมา บอกว่าไม่ต้องยุ่งกับเธอ ซึ่งแจ็คนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ และตอนนั้นแจ็คก็เหลือบไปเห็นสาวผมสั้นสวยสะดุดตา แจ็คจึงเข้าไปทักสาวคนนั้นและถามเธอว่ารู้จักริชชี่ได้ยังไง พอคุยไปคุยมาแจ็คก็ได้รู้ว่าสาวผมสั้นคนนั้นน่าจะเป็นกิ๊กของริชชี่เพราะทั้งคู่เคยทำงานที่เดียวกัน เวลาต่อมาแขกที่มาร่วมงานศพก็ได้มาทานอาหารกันที่บ้านของริชชี่ แจ็คที่อยากรู้เรื่องการตายของน้องชาย เขาก็ได้ถามเอ็ดดี้เพื่อนสนิทของริชชี่ที่อยู่กับริชชี่ แต่ดูเหมือนขณะที่แจ็คกำลังฟังสิ่งที่เพื่อนของริชชี่พูดนั้น ภรรยาของริชชี่ก็ได้บอกให้แจ็คหยุดถามเรื่องนี้สักที เพราะตอนนี้เธอยังทำใจรับไม่ได้ ที่ต้องเสียสามีไปอย่างกระทันหัน ด้านแจ็คที่โดนขัดอีกรอบ เขาก็เดินออกมาด้านนอก และได้เห็นดอลีนกำลังนั่งอยู่เหมือนกัน ซึ่งแจ็คนั้นจึงเข้าไปนั่งข้างหลานสาว แต่เขาก็โดนดอลีนไล่อีกครั้ง แจ็คที่โดนหลานสาวไล่อีกครั้ง เขาก็บอกกับดอลีนว่าเขาน่ะอยากให้ดอลีนรู้จักเขามากกว่านี้ ไม่ใช่เชื่อแค่สิ่งที่คนอื่นเล่าให้ฟัง และแจ็คก็ได้บอกกับดอลีนอีกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรไปหาลุงได้ตลอดเวลา พูดจบแจ็คก็ได้บอกที่อยู่โรงแรมที่เขาพักให้ดอลีนไป ด้านดอลีนเองที่เห็นว่าแจ็คเขาก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอย่างที่เธอฟังคนอื่นมา เธอจึงพูดให้กับแจ็คไปว่า เธอไม่เชื่อว่าพ่อเธอจะเมาและขับรถชน เพราะปกติพ่อเธอจะไม่ดื่มถ้าต้องขับรถ พอบอกสิ่งที่เธอติดใจการตายของพ่อให้แจ็คฟัง ดอลีนเนี่ยก็ได้เดินออกไป ตัดมาที่เวลาต่อมาแจ็คเขาก็โดนเฟเชอร์โทรตามมาด่าเพราะเฟเชอร์นั้นไม่ได้อนุญาตให้แจ็คมางานศพน้องชาย เนื่องจากว่ามันจะทำให้เฟเชอร์เสียรายได้นั่นเอง ซึ่งด้านแจ็คนั้นก็ได้แต่ฟังเฉยๆและไม่ได้ตอบโต้หรือแก้ตัวอะไร พอด่าเสร็จแจ็คก็เดินเข้ามาในบ้านของลิชชี่และถามเรื่องราวชีวิตของทั้งคู่กับภรรยาว่าเป็นยังไงราบรื่นดีไหมพอแจ็คกำลังจะหาข้อสันนิษฐานที่จะทำให้ลิชชี่เสียใจและไปดื่มก่อนเกิดอุบัติเหตุแต่แจ็คนั้นก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากภรรยาของลิชชี่และก็ไม่อยากจะพูดถึงลิชชี่อีกแถมเธอนั้นยังบ่นแจ็คอีกว่ามาห่วงอะไรตอนที่ลิชชี่ตายแล้วทำไมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่เห็นใยดีเลยด้านแจ็คเนี่ยเขาก็ถึงกับเถียงไม่ออกเลยเมื่อหาข้อมูลจากภรรยาลิชชี่ไม่ได้แจ็คจึงจะไปสืบหาข้อมูลจากที่ทำงานของลิชชี่ต่อและระหว่างทางแจ็คก็ได้โทรไปหาพอร์ตคู่หูของเขาว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่ออีก สองถึงสาม วันและบอกเฟเชอร์ให้ด้วยพอร์ตที่เพิ่งโดนเฟเชอร์ด่ามาเพราะเรื่องที่แจ็คหนีไปงานศพเขาก็คะยั้นคะยอพยายามให้แจ็คกลับถึงขั้นโกหกว่าเรื่องที่แจ็คกิ๊กกับเด็กเฟเชอร์กำลังรั่วไหลออกไปแต่แจ็คเนี่ยก็ไม่สนพร้อมตัดสายไปและไม่นานแจ็คก็ขับรถมาถึงบาร์ที่ลิชชี่ทำงานอยู่ซึ่งด้านแจ็คก็ได้ไปหาตาลาวีหัวหน้าของน้องชายเขาพร้อมบอกว่าเขาอยากรู้ว่าน้องชายเขาเป็นคนยังไงมีศัตรูไหมและเป็นพวกที่จะเมาแล้วขับหรือเปล่าซึ่งตาลาวีเนี่ยก็บอกว่าลิชชี่ไม่มีศัตรูและไม่ใช่พวกเมาแล้วขับพอแจ็คได้ฟังแบบนั้นเขาจึงได้บอกกับตาลาวีว่างั้นแปลว่าลิชชี่อาจจะโดนเก็บพอตาลาวีเห็นว่าแจ็คเนี่ยพูดแบบนั้นเขาก็มีท่าทีตกใจและถามแจ็คไปว่าหมายความว่ายังไงโดยท่าทีของเขาตอนนั้นแจ็คเองเนี่ยเขาก็สงสัยจึงถามไปอีกว่ามีอะไรที่ปิดบังเขาหรือเปล่าด้านตาลาวีที่โดนกล่าวหาแบบนั้นก็โมโหและด่าแจ็คไปว่าอย่ามาพูดว่าเขามีส่วนร่วมในการตายของลิชชี่เด็ดขาดเพราะเขาไม่เกี่ยวแจ็คจึงได้บอกว่าถ้าบริสุทธิ์ใจก็เอากล้องวงจรปิดคืนเกิดเหตุให้เขาดูสิตาลาวีเนี่ยก็ยอมเอาเทปกล้องวงจรปิดให้แจ็คไปนะครับจากนั้นเขาก็บอกให้แจ็คลองไปคุยกับโจดีนเพราะเธอเป็นกิ๊กของลิชชี่อาจจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วแจ็คก็ไม่รอช้าเขาได้ไปหาโจดีนที่ทำงานของเธอทันทีและนั่นก็ทำให้แจ็คได้เจอกับไซรัสเพื่อนเก่านักทวงหนี้ที่ไม่กินเส้นกันเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ไซรัสมันก็เลิกทวงหนี้และมาทำงานขายคลิปลับออนไลน์แทนโดยเด็กในสังกัดมันก็มีเยอะมากๆจนทำให้มันร่ำรวยขึ้นมาซึ่งจุดประสงค์ที่แจ็คมาที่นี่เพื่อคุยกับโจดีนแต่ไซรัสนั้นมันก็ไม่ยอมแจ็คจึงตอบกลับไปมือเปล่าแต่ก่อนกลับแจ็คก็ได้ปลดปล่อยการซัดลูกน้องไซรัสไปหนึ่งคนพอซัดลูกน้องไซรัสจนหนำใจแล้วแจ็คก็เดินไปที่รถแต่ตอนนั้นเขาก็เห็นไซรัสกำลังลากโจดีนขึ้นรถแล้วขับออกไปด้านแจ็คที่เห็นว่ามันแปลกเขาจึงขับรถตามไปซึ่งไซรัสมันก็ได้ขับเข้ามาในสนามกอล์ฟด้านแจ็คเองเขาก็จะตามเข้าไปแต่ว่ายามเนี่ยก็ไม่ให้เข้าเพราะไม่มีบัตรสมาชิกเมื่อแจ็คเจอแบบนั้นเขาจึงได้ยื่นบัตรสากลที่ใช้ทั่วโลกไปและยามเนี่ยก็ปล่อยให้แจ็คเข้าไปอย่างง่ายดายเมื่อเข้าไปด้านในแจ็คก็ได้ตามดูไซรัสและเขาก็เห็นไซรัสเดินไปเหมือนสั่งงานชายคนหนึ่งแล้วก็เดินจากไปซึ่งชายคนนั้นก็มีชื่อว่าเจเรมี่เป็นเจ้าของบริษัทคอมพิวเตอร์มูลค่าพันล้านและยังเป็นหุ้นส่วนขายคลิปลับกับไซรัสอีกพอไซรัสออกไปแล้วแจ็คก็เดินเข้าไปหาเจเรมี่และขอคุยเป็นการส่วนตัวด้านเจเรมี่ก็ก็กลัวๆไม่อยากทำตามที่แจ็คบอกแต่มันก็โดนแจ็คขู่จนยอมไปคุยกับแจ็คตามลำพังซึ่งทั้งคู่นั้นก็นั่งรถกอล์ฟไปด้วยกันและคุยไปด้วยด้านแจ็คก็ถามเจเรมี่ไปว่าร่วมทำธุรกิจกับไซรัสได้ยังไง ซึ่งทีแรกเจเรมี่เขาก็จะไม่ยอมบอก แต่ทว่าเขาก็โดนแจ็คหักพวงมาลัยขู่ เขาเนี่ยก็กลัว และบอกว่าเขาและไซรัสเจอกันเพราะเรื่องกอล์ฟและผู้หญิง แจ็คเมื่อฟังแบบนั้น เขาก็ดูออกว่าเจเรมี่นั้นไม่น่าจะอยากสนิทกับไซรัสแค่เพราะเรื่องกอล์ฟและผู้หญิงหรอก เขาจึงพูดกับเจเรมี่ไปว่านายแค่หาตัวแทนที่มันทำธุรกิจมืดแทนนายสินะ ซึ่งสิ่งที่แจ็คพูดนั้นมันก็ถูก พอแจ็คได้คำตอบที่ต้องการแล้วเขาก็ได้กลับไป ด้านเจเรมี่ตอนนี้เขาก็เริ่มกลัวแจ็ค เขาจึงโทรไปบ่นกับไซรัสว่าไซรัสทำให้แจ็คโผล่มาหาเขา และเขาก็กลัวว่าแจ็คอาจจะไปเจอแผ่นดิสและเอามันไปให้ตำรวจ ถึงตอนนั้นเขาจบเห่แน่ เจเรมี่จึงได้บอกให้ไซรัสไปจัดการกับแจ็คซะ แต่ไม่ใช่ให้ฆ่า แค่ทำให้เลิกยุ่งก็พอ ตัดมาที่แจ็คพอกลับมาถึงห้องเขาก็ได้โทรหาสาวที่เขากิ๊กอยู่ พร้อมบอกเธอว่าถ้าเขากลับไปที่นั่นเขาจะพาเธอหนีไปจากเวกัสไปอยู่ด้วยกันสองคน แต่ดูสาวคนนั้นจะไม่อยากไปกับแจ็คนะครับ เธอจึงปฏิเสธ และตอนนั้นเฟเชอร์ก็ได้เรียกเธอ เธอจึงวางสายไป ซึ่งแจ็คนั้นก็เสียใจมากที่ถูกปฏิเสธ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และตอนนั้นภรรยาของริชชี่ก็ได้เรียกแจ็คไปคุยด้วย เพราะตอนนี้ดอรีนลูกสาวเธอนั้นกลับบ้านดึกดื่นทุกวัน เธอไม่ยอมพูดหรือระบายอะไรออกมาเลย แจ็คที่รู้แบบนั้นเขาก็เป็นห่วงหลานสาวมากๆ และได้บอกกับภรรยาริชชี่ว่าเขาอยากจะเลี้ยงดูดอรีนเหมือนลูก แต่ดูเหมือนภรรยาริชชี่นั้นจะไม่เชื่อว่าแจ็คจะทำได้ พอแจ็คหายไปห้าปีจู่ๆก็โผล่มา และวีรกรรมของแจ็คมันก็ไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อคน ด้านแจ็คเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ พอคุยกันเสร็จแจ็คก็ได้กลับไปที่พักอาบน้ำและมาดอนดูเทปวงจรปิดที่หัวหน้าของริชชี่เอาไว้ให้ และเขาก็ได้เห็นว่าริชชี่น้องชายของเขาได้คุยกับโจดีนก่อนที่จะออกไปจากบาร์ในคืนเกิดเหตุ พอรู้แบบนั้นแจ็คเขาก็ได้ไปตามหาโจดีนอีกครั้งต่อมาแจ็คจึงได้ไปถามกับเอ็ดดี้เพื่อนสนิทของริชชี่ให้พาไปยังที่อยู่ของโจดีน พอไปถึงแจ็คก็ได้ให้เอ็ดดี้รออยู่ที่รถ ส่วนตัวเขาได้ลงไปหาโจดีน ด้านแจ็คก็ได้เข้าไปต่อว่าโจดีนที่ไปคุยกับริชชี่ทั้งที่ริชชี่มีภรรยาแล้ว พอต่อว่าเสร็จแจ็คก็ได้ถามหาโจดีนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมริชชี่ถึงตาย ด้านโจดีนก็บอกแจ็คไปว่าริชชี่พยายามจะพาเธอหนีจากเมืองนี้เพราะริชชี่และภรรยามีเรื่องระหองระแหงกัน และกำลังจะหย่ากัน แต่ตัวโจดีนเองเนี่ยก็ไปกับริชชี่ไม่ได้ เพราะเมืองนี้คือชีวิตของเธอ เธอจึงขอเลิกไป แต่นั่นก็ทำให้ริชชี่เนี่ยโกรธเขา และดื่มเหล้าจนเมา และก็ตามมาโวยวายใส่เธอที่นอกร้าน พอพูดถึงตรงนี้โจดีนก็หยุด พอไม่เหตุผลว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้อีก พอแจ็คได้ข้อมูลมาแล้ว แจ็คเนี่ยก็เดินออกมาจากบ้านของโจดีน และก็พบว่าเอ็ดดี้นั้นไปแล้ว เวลาต่อมาแจ็คเขาก็ได้มาพบกับทอมมี่เพื่อนเก่าของเขาตอนอยู่ที่นี่ พอแจ็คมาถึงทอมมี่ก็ได้ยื่นตั๋วเครื่องบินให้แจ็คพร้อมบอกว่ามีคนฝากมาให้ และแจ็คต้องออกจากเมืองนี้ไปคืนนี้เลย แจ็คเมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้เลยว่าต้องมีคนจ้างทอมมี่และพวกมาจัดการเขาแน่ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอทอมมี่ยื่นตั๋วให้แจ็คเสร็จ ชายคนที่นั่งเบาะหน้าเขาก็พูดเข้ามาจะทำร้ายแจ็ค แต่ก็โดนแจ็คเนี่ยจับล็อกคอเอาปืนจ่อไว้ ส่วนทอมมี่ที่เป็นผู้นำทีมก็กลัวจนวิ่งหนีขึ้นรถไป แจ็คเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็ได้ผลักลูกน้องทอมมี่แล้ววิ่งไปขึ้นรถตามทอมมี่ไป ด้านแจ็คเขาก็ขับไล่ทอมมี่ตามไปทั่วเมืองและทั้งสองเนี่ยก็ไล่ล่ากันอยู่นานจนสิ่งของข้างถนนพังเสียหายไปหลายบาทจนในที่สุดแจ็คก็สามารถตามจับทอมมี่ได้ทันด้านแจ็คก็ได้ลากทอมมี่ออกจากรถและเค้นถามว่าใครส่งทอมมี่มาทีแรกเนี่ยทอมมี่มันก็ไม่ยอมบอกแจ็คจึงได้ใช้พลังข่มขู่จนมันบอกว่าลาฟวี่เป็นคนสั่งเมื่อรู้แบบนั้นแจ็คก็ได้ไปหาลาฟวี่ทันทีเมื่อไปถึงแจ็คก็ถามลาฟวี่ว่าริชชี่ไปรู้ความลับอะไรใช่ไหมถึงโดนฆ่าแต่อีตาลาฟวี่เนี่ยมันก็ทำเป็นไขสือไม่รู้ว่าแจ็คถามอะไรด้านแจ็คที่เห็นว่าขัดตาเขาจึงเอาปืนจ่อพอโดนปืนจ่อแล้วความจริงเนี่ยก็เริ่มเผยซึ่งลาฟวี่ก็ได้บอกแจ็คว่าเขาเป็นคนส่งทอมมี่ไปเองเพราะปีก่อนเขาเป็นหนี้คนคนหนึ่งอยู่และไม่มีเงินใช้ซึ่งคนคนนั้นจึงได้โทรมาบอกเขาว่าจะยกหนี้ให้ทั้งหมดถ้าทำให้แจ็คออกจากเมืองนี้ไปได้พูดจบลาฟวี่ก็บอกกับแจ็คว่าเรื่องริชชี่นั้นไม่เกี่ยวเขาไม่ทำร้ายริชชี่หรอกเพราะริชชี่ก็คือเพื่อนเขาพอฟังที่ลาวี่พูดจบแจ็คก็ถามไปอีกว่าคนคนนั้นหมายถึงใครซึ่งลาวี่นั้นก็บอกแจ็คไปว่าไซรัสพอได้รู้ว่าเป็นไซรัสแจ็คเนี่ยก็บุกไปขย้ำไซรัสทันทีด้วยความโกรธแค้นแต่ไซรัสนั้นมันก็ฝีมือดีมากมันจึงเอาปืนจ่อหัวเรียกสติแจ็คเอาไว้ได้พอแจ็คเริ่มสงบไซรัสมันก็บอกแจ็คว่ามันไม่ได้เป็นคนฆ่าริชชี่วันนั้นริชชี่มันเมาแล้วดันซวยไปขับรถชนต้นไม้ก็แค่นั้นพูดจบไซรัสมันก็บอกให้แจ็คหยุดทำนิสัยหาเรื่องคนไปทั่วแบบนี้และตอนนี้ตัวไซรัสเองมันก็บอกตัวเองว่ามันเปลี่ยนไปแล้วไปเป็นนักธุรกิจที่วางตัวใหม่ไม่ใช่นักเลงทวงหนี้เหมือนเมื่อก่อนแล้วพูดจบไซรัสก็เดินกลับเข้าไปในบาร์แจ็คที่โดนด่านั้นเขาก็เหมือนจะคิดได้ว่าเขาเป็นคนที่แบบไซรัสพูดจริงๆเขาจึงได้หยุดและกลับไปที่พักแต่ระหว่างที่อยู่ที่ห้องโถงของโรงแรมแจ็คก็ได้เจอกับดอรีนที่นั่งรอเขาอยู่ด้านดอรีนที่เจอแจ็คเธอก็บอกกับแจ็คว่าเธอมีเรื่องอยากระบายแต่แจ็คที่ตอนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะเขาจึงบอกให้ดอรีนกลับไปก่อนแล้วมาหาเขาใหม่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งดอรีนนั้นก็ตกลงและไม่ได้งองแงอะไรแต่พอดอรีนจะเดินไปแจ็คก็เกิดสงสารหลานขึ้นจึงได้เรียกดอรีนไปนั่งทานอาหารและคุยกันที่ร้านอาหารใกล้ที่พักของแจ็คด้านแจ็คเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ดอรีนฟังทำให้ดอรีนที่ตอนแรกไม่ชอบขี้หน้าแจ็คเขาก็เริ่มยอมรับในตัวของแจ็คมากขึ้นและก็ดูเหมือนว่าสองลุงหลานจะเข้าขากันอย่างดีเลยแหละครับพอทานอาหารกันเสร็จแจ็คก็ได้ไปขับรถส่งดอรินที่บ้านระหว่างทางดอรินเธอก็ได้ถามแจ็คว่าคิดว่าพ่อเธอตายยังไงแต่แจ็คนั้นก็ได้ตอบดอรินไปว่าเขาก็คิดแบบเธอเมื่อมาถึงบ้านแจ็คก็สังเกตเห็นว่าที่บ้านนั้นมันแปลกๆเพราะประตูเปิดแง้มอยู่เขาจึงได้ให้ดอรินรออยู่หน้าบ้านส่วนตัวเขาจะเข้าไปดูในบ้านก่อนพอแจ็คเปิดประตูเข้ามามันก็มีชายปริศนาคนหนึ่งยิงใส่แจ็คแล้วมันก็ได้วิ่งหนีขึ้นไปบนบ้านแล้วก็โชคดีนะครับที่แจ็คไม่โดนยิงด้านแจ็คจึงได้วิ่งตามชายคนนั้นขึ้นไปแต่ก็ไม่เจอเจอแต่เพียงภรรยาของริชชี่ที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวซึ่งแจ็คเนี่ยก็พยายามถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นและใครที่บุกเข้ามาด้านภรรยาริชชี่นั้นเธอก็บอกเพียงว่าเธอไม่รู้เพราะมันมืดเมื่อเหตุการณ์สงบลงดอรีนก็ได้เข้ามาถามแจ็คว่าใครเป็นคนทำและทำไปทำไมด้านแจ็คก็ตอบหลานว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาจะสืบให้รู้แน่นอนและเพื่อความปลอดภัยแจ็คจึงไปขอคุยภรรยาของริชชี่ว่าเขาอยากให้ดอรีนไปพักกับเขาแต่ภรรยาของริชชี่นั้นก็บอกให้แจ็คไปซะเพราะเธอและดอรีนจะไปอยู่บ้านแม่และที่ภรรยาริชชี่พูดแบบนั้นก็เพราะว่าเธอคิดว่าแจ็คเป็นคนพาเรื่องร้ายๆนี้มาหาเธอและครอบครัวด้านแจ็คเองเขาก็เสียใจที่ถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา ด้านแจ็คก็ได้กลับมาที่ห้องพักและอาบน้ำและเขาก็ได้มานั่งคิดอะไรคนเดียวและในตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูพอแจ็คไปเปิดก็พบว่าเป็นดอรีนด้านดอรีนเธอก็บอกกับแจ็คว่าเธอแอบมาเพราะบ้านยายมันอับซึ่งมันก็เป็นข้ออ้างเพราะดอรีนห่วงความรู้สึกของแจ็คที่โดนคนอื่นๆมองว่าไม่ดีมาตลอดด้านแจ็คก็ได้เรียกหลานสาวให้เข้ามาด้านในและโทรไปบอกแม่ของเธอซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าแม่ของเธอนั้นโมโหนิดหน่อยพอโทรรายงานแม่ให้ดอรีนแล้วแจ็คก็บอกให้ดอรีนไปอาบน้ำนอนส่วนเขาก็ได้มานั่งดูเทปวงจรปิดอีกรอบจนเห็นว่าโจดีนได้ยื่นแผ่นดิสแผ่นหนึ่งให้ลิชชี่ไปพอเห็นแบบนั้นแจ็คก็ได้เตรียมอาวุธและไปหาโจดีนในวันรุ่งขึ้นเพื่อถามหาแผ่นดิสว่าในนั้นเป็นข้อมูลอะไรด้านโจดีนเธอก็ทำท่าทางกวนๆแล้วก็บอกว่าเธอไม่รู้หรอกแต่ว่าเธอนั้นจะพาไปหาคนที่รู้พูดจบโจดีนก็ได้พาแจ็คไปพบเจเรมี่พอไปถึงเจเรมี่ก็ได้จ่ายค่าจ้างให้โจดีนและบอกให้เธอกลับไปซึ่งทีแรกเจเรมี่ก็ว่าจะพูดคุยกับแจ็คทำข้อตกลงซึ่งให้แจ็คนั้นไปจากที่นี่แต่ว่าแจ็คนั้นก็ไม่ยอมและแจ็คต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายของเขาเมื่อโดนต้อนจนมุมเจเรมี่จึงยอมบอกกับแจ็คไปว่าคืนที่ลิชชี่ตายที่บาร์ของเขาที่ไซรัสคุมอยู่นั้นได้เกิดเรื่องกันเพราะมีแผ่นดิสหายไปซึ่งไซรัสนั้นโมโหมากเพราะแผ่นดิสนั้นมีข้อมูลสำคัญอยู่ซึ่งเขาก็ตามหาคนที่ขโมยแผ่นดิสไปจนมีคนพูดชื่อว่าลิชชี่พอไซรัสรู้แบบนั้นเขาก็พานักเลงสองคนตามลิชชี่ไปแต่ทว่าพอไซรัสกลับไปที่บาร์ลิชชี่เนี่ยก็ตายแล้วแจ็คที่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นดิสมาเขาก็รีบนั่งแท็กซี่ไปที่จะไปบ้านของลิชชี่เพื่อไปค้นหาแผ่นดิสที่ทำให้น้องชายของเขาต้องตายระหว่างทางแจ็คก็โดนเฟเชอร์โทรมาด่าพอเฟเชอร์จับได้แล้วว่าแจ็คนั้นแอบกิ๊กกับเด็กมันด้านเฟเชอร์มันจึงบอกให้แจ็คกลับไปเคลียร์ไม่งั้นมันจะฆ่าเด็กของมันที่แจ็คกิ๊กอยู่ซึ่งแจ็คที่ตอนนี้กำลังวุ่นวายเขาจึงได้ถามสาวที่เขากิ๊กอยู่ว่าเธอจะเลือกเขาไหมถ้าเธอเลือกเขาก็ขอให้เธอออกมาจากที่นั่นเขาจะช่วยเธอเองแต่สาวที่แจ็คกิ๊กอยู่ก็ไม่ตอบและแจ็คก็รู้แล้วนะครับว่าเธอคงไม่เลือกแจ็คแจ็คจึงได้บอกกับเฟเชอร์ว่าเขาขอลาออกและจะไม่กลับไปที่นั่นอีกไม่นานแจ็คก็ไปถึงบ้านของลิชชี่ซึ่งแจ็คก็ได้แอบเข้าไปในบ้านที่ถูกล้อมด้วยเทปเนื่องจากตำรวจกำลังสืบที่มีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านเมื่อไม่กี่วันก่อนซึ่งพอเข้าไปด้านในแจ็คก็ทำการเริ่มค้นหาแผ่นดิสด้านแจ็คนั้นเขาก็หาอยู่นานจนเขาคิดขึ้นได้ว่าตอนเด็กเขาและลิชชี่จะชอบเอาของไปซ่อนแม่ในตุ๊กตาแมวแจ็คจึงคิดว่าลิชชี่จะซ่อนแผ่นดิสในนั้นซึ่งมันก็จริงนะครับพอได้แผ่นดิสมาแล้วแจ็คก็รีบเปิดดูแต่มันก็ทำให้แจ็คโกรธควันหูออกเพราะในแผ่นดิสนั้นเป็นคลิปที่ดอลลีหลานสาวของเขาโดนโจดีนมอมและพาไปหาพวกผู้ชายโดยคนหนึ่งที่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอนั้นก็คือเอ็ดดี้เพื่อนสนิทของลิชชี่พ่อของดอลลีนั่นเองแจ็คที่เห็นหลานถูกกระทำแบบนี้เขาก็โกรธมากแต่เขานั้นก็ห่วงความรู้สึกหลานมากกว่าแจ็คจึงรีบกลับไปที่พักเพื่อจะไปหาดอลีนไปคุยให้กำลังใจเธอแต่ระหว่างที่ขึ้นลิฟต์แจ็คก็เจอกับพอร์ตคู่หูที่มาทำงานที่นี่แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะเป็นคู่กัดกันแทนแล้วระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ด้วยกันแจ็คเนี่ยเขาก็ใจลอยด้านพอร์ตที่เห็นหน้าแจ็คมันก็ได้พูดกับแจ็คว่าตอนนี้เฟเชอร์รู้เรื่องที่แจ็คกิ๊กกับผู้หญิงของเฟเชอร์แล้วและพอร์ตมันก็พูดทำนองดูถูกว่าให้แจ็คนั้นรู้จักเจียมตัวซะบ้างแจ็คที่โมโหอยู่แล้วก็ปี๊ดแตกเพิ่มขึ้นไปอีกเขาจึงได้อัดพอร์ตและคนที่มาด้วยจนน่วมข้อหาปากดีนะครับพออัดพอร์ตจนหนำใจ แจ็คก็รีบมาที่ห้องพักซึ่งแจ็คก็เดินไปหาดอรีและบอกเธอว่าอีก สองสาม วันเขาจะไปจากที่นี่และแจ็คก็ได้พูดเชิงให้กำลังใจดอรีนเพราะไม่อยากให้เธอรู้สึกผิดกับตัวเองจนดอรีนนั้นเธอยอมปริปากพูดออกมาเรื่องที่เธอโดนมอมพอดอรีนเล่าจบสองลุงหลานก็นั่งกอดกันและร้องไห้และที่ดอรีนไม่คุยกับแม่และไม่ยอมกลับบ้านก็คงเพราะว่าเธอรู้สึกผิดต่อตัวเองและครอบครัวและตอนนั้นจู่ๆโจดินก็ได้โทรมาสารภาพความจริงกับแจ็คทั้งน้ำตาว่าก่อนที่เธอจะพาดอรีนไปเธอไม่รู้ว่าดอรีนเป็นลูกสาวของลิชชี่แต่พอเธอรู้เธอก็ได้เอาแผ่นดิสที่ถ่ายคลิปวันนั้นไปให้ลิชชี่พอลิชชี่ทราบเรื่องเขาก็ได้เอาแผ่นดิสไปหาพวกนั้นและบอกจะเอาแผ่นดิสไปให้ตำรวจและที่โจดีนยอมรับทุกอย่างนั้นเพราะตอนนี้เธอถูกไซรัสจับได้แล้วว่าเธอเป็นคนเอาแผ่นดิสให้กับลิชชี่และตอนนี้ไซรัสก็กำลังจะมาเก็บเธอเธอจึงอยากให้แจ็คช่วยแจ็คที่ได้ฟังว่าโจดีนกำลังโดนตามเก็บเขาก็รีบไปหาเอ็ดดี้ที่บาร์แต่พอไปถึงเขาก็ไม่เจอแจ็คจึงไปถามเอ็ดดี้กับตาลาวีแต่ก็ถูกตาลาวีเนี่ยสอนว่าให้แจ็คหยุดแค้นและอยู่เฉยๆถ้าไม่อยากตายแต่ระดับแจ็คแล้วเขาก็เค้นจนได้รู้ที่อยู่ของเอ็ดดี้ซึ่งแจ็คก็ได้ไปหาเอ็ดดี้และกระทืบเอ็ดดี้ไปหลายทีก่อนที่เอ็ดดี้มันจะขอร้องและบอกว่าที่มันทำไปนั้นเพราะไซรัสเป็นคนสั่งการเนื่องจากไซรัสจะเอาคลิปไปขายต่อแต่มันเนี่ยไม่รู้เรื่องการตายของลิชชี่เลยและคนที่น่าจะฆ่าลิชชี่ก็คือไซรัสซึ่งตอนนี้กำลังปาร์ตี้อยู่ที่สโมสรฟันดาบกับเจเรมี่ถ้าอยากแก้แค้นให้ไปแก้แค้นพวกนั้นเลยซึ่งเอ็ดดี้นั้นก็พยายามขอร้องให้แจ็คไว้ชีวิตมันเพราะตอนนั้นมันหลงผิดคิดแค่สนุกซึ่งแจ็คเนี่ยก็บอกให้เอ็ดดี้ไปว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเอ็ดดี้เอ็ดดี้ทำตัวเองทั้งนั้นพอสิ้นเสียงแจ็คก็มีเสียงสัญญาณการขโมยรถดังขึ้นและหนังก็ตัดมาที่แจ็คที่กำลังเดินลงมาจากที่พักของเอ็ดดี้พร้อมกับเผยให้เห็นศพของเอ็ดดี้นอนคว่ำอยู่หน้ากระโปรงรถพอจัดการกับเอ็ดดี้เสร็จแล้วแจ็คก็เดินทางไปที่สโมสรฟันดาบแต่ว่าจู่ๆตอนนั้นพอร์ตกับเพื่อนใหม่ก็ได้ขับรถมาเจอกับแจ็คพอดีและมันก็อยากจะแก้แค้นที่โดนแจ็คกระทืบไว้และพวกมันเนี่ยจึงได้ขับรถไล่ตามแจ็คไปด้านแจ็คที่รีบไปแก้แค้นเขาก็พยายามขับรถซอกแซกไปทั่วเมืองแจ็คที่เห็นว่าพอร์ตมันตามไม่หยุดสักทีเขาจึงได้หักพวงมาลัยเลี้ยวกระทันหันจนทำให้รถของมันนั้นเสียหลักและพลิกคว่ำทันทีแจ็คที่เห็นว่าพอร์ตตามมาไม่ได้แล้วเขาก็รีบขับรถไปที่สโมสรทันทีพอถึงทางเข้ายามก็บอกกับแจ็คว่าเข้าไม่ได้เพราะไม่มีบัตรเชิญด้านแจ็คเนี่ยเขาก็ไม่สนใจและเขาก็ได้ชกยามจนสลบก่อนจะเดินเข้าไปในงานด้านไซรัสซึ่งตอนนี้มันก็เห็นแล้วว่าแจ็คเนี่ยมาถึงแล้วมันจึงบอกสาวให้ไปรอด้านในส่วนมันจะขอจัดการธุระก่อนพอแจ็คเดินไปถึงตัวไซรัสเขาก็ได้บอกกับไซรัสว่าคนที่ไซรัสหลอกถ่ายคลิปเป็นหลานของเขาส่วนไซรัสมันก็ทำหน้าไม่ได้ตกใจอะไรหรือรู้สึกผิดอะไรและบอกกับแจ็คว่านายควรปล่อยวางบ้างเลิกพูดถึงเรื่องในอดีตและถ้าอยากฆ่าฉันก็หยิบปืนมายิงแสกหน้าฉันสิและฉันจะบอกอะไรให้นะคนที่แกควรไปจัดการจริงๆก็คือเจเรมี่และตาลาวีที่เป็นต้นตอพูดจบไซรัสมันก็จะเดินไปหาสาวที่รอมันอยู่แต่ยังไม่ทันจะก้าวขาออกไปแจ็คที่รู้สึกโมโหมันก็พุ่งหวังจะไปต่อยไซรัสแต่ไซรัสมันก็ฝีมือดีใช่ย่อยและมันก็หลบและสวนหมัดใส่แจ็คจนแจ็คนั้นกระเด็นใส่กระจกรถแตกกระจายด้านแจ็คก็พยายามจะลุกขึ้นมาสู้แต่เขาก็โดนไซรัสพุ่งหมัดใส่ไม่ยั้งจนทำให้ตัวของแจ็คลงไปนอนหอบที่พื้นไซรัสพอเห็นว่าแจ็คไม่มีทางสู้แล้วมันก็เดินกลับไปปาร์ตี้ต่อและเวลาก็ผ่านไปไม่กี่นาทีแจ็คนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกตัวและลุกขึ้นได้เขาจึงเดินตามหาไซรัสอีกครั้ง ซึ่งแจ็คก็ได้เดินเข้าไปในดงผู้คนที่กำลังเต้นอย่างสนุกสนาน และเขาก็เห็นว่าไซรัสกำลังเต้นอยู่ และแจ็คก็ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆ ระหว่างที่เดินไปภาพความชั่วที่ไซรัสได้ทำกับครอบครัวของแจ็คก็ได้ปะทุขึ้นมาในหัว และนั่นมันก็ทำให้ความโกรธแค้นของแจ็คที่มีต่อไซรัสเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งแจ็คก็เดินเข้าไปประชิดตัวไซรัสด้วยสติที่มีความแค้น และเขาก็ได้ชกไซรัสจนล้มลง และกระหน่ำชกไปอีกหลายที พอชกจนพอใจแจ็คเขาก็ได้หยิบปืนออกมาและจ่อไปที่หน้าไซรัสและเขาก็ลั่นไกทันที ตัดไปที่เจเรมี่ตอนนี้เขาก็กำลังปาร์ตี้กับสาวๆอยู่ที่ห้องส่วนตัว แต่ขณะที่เจเรมี่กำลังสนุกอยู่จู่ๆแจ็คก็ได้โผล่มา ซึ่งแจ็คก็ได้จับเจเรมี่มัดมือและพาตัวเจเรมี่ขึ้นรถไป และเข้าไปในป่า ด้านเจเรมี่ที่กลัวตายมันก็พยายามบอกแจ็คว่าไซรัสบอกมันว่าถ้าลิชี่เอาแผ่นนั้นไปให้ตำรวจธุรกิจของไซรัสจะล้ม และตำรวจก็จะสืบสาวจนมาถึงตัวมัน มันจึงบอกให้ไซรัสไปเอาแผ่นดิสขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้บอกให้ฆ่า และมันก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นจริงๆ ซึ่งเจเรมี่นั้นก็ทั้งพูดและร้องไห้ออกมา แต่แจ็คเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟัง ซึ่งเขาก็ได้จับเจเรมี่หันหลังไปทางป่า และหยิบปืนออกมา แล้วก็ได้ลั่นไกจนหมดแม็ก แต่ทว่าสิ่งที่แจ็คยิงนั้นก็คือพื้น ซึ่งไม่ใช่เจเรมี่ เพราะเจเรมี่นั้นยอมพูดทุกอย่าง และเจเรมี่ก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าลิชชี่ แจ็คจึงยอมปล่อยตัวเจเรมี่ไป พร้อมกับสัญญาว่าเจเรมี่ต้องเลิกทำเรื่องมืดดำอีก ด้านเจเรมี่ก็รับปากไปและเผ่นทันทีนะครับพอจัดการทุกอย่างจบแจ็คก็ได้กลับไปเอารถของตัวเองที่จอดไว้ แต่พอไปถึงรถแจ็คก็ได้เห็นตาลาวีค้นรถของเขาอยู่พร้อมกับหยิบแผ่นดิส ซึ่งตาลาวีนั้นพอเห็นแจ็คมันก็ได้พูดกับแจ็คว่าเหมือนที่จริงตัวมันกำลังตามหาแผ่นดิสอยู่ ทีแรกมันจะหาด้วยตัวเองนั่นแหละ มันจึงหลอกใช้แจ็คแทน เพราะมันคิดว่าระดับแจ็คยังไงก็หาเจอ พูดจบตาลาวีนั้นมันก็เดินจากไป พร้อมบอกว่าจะเอาแผ่นดิสนี้ไปกำจัด และนั่นก็แปลว่าตาลาวีนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แจ็คเมื่อเห็นแบบนั้นจึงได้จัดการเก็บตาลาวีไปอีกคน เวลาต่อมาแจ็คเขาก็ได้โกนหนวดโกนเคราและมาหาดอรินที่หลุมศพของลิชชี่เพื่อบอกลาก่อนที่เขาจะหนีไป เมื่อบอกลากันเสร็จสองลุงหลานก็ได้กอดลากัน ด้านดอรีนเธอก็ได้บอกกับแจ็คว่าตอนนี้เธอกับแม่ดีขึ้นมากแล้ว และไม่ต้องเป็นห่วง และตอนนั้นเองเสียงไซเรนของตำรวจก็ได้ดังเข้ามาใกล้ ซึ่งก็น่าจะมาตามหาแจ็คแจ็คเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็เดินไปขึ้นรถและรีบเผ่นหนีทันที และหนังเรื่องนี้ก็จบลง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งการแก้แค้นของแจ็คนั้นก็สำเร็จ และเขาก็เผ่นหายไปตลอดกาล โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดหนึ่ง คะแนน และสำหรับใครที่ชื่นชอบพวกเรา ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ